เอาละครับขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ FC24 นะฮะในหมวดนักเตะนะใน EP ที่แล้วครับฟอร์มของเจ้าอาร์มศุภชัยไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นการกลับมายึดตัวจริงที่ถือว่าเป็นการปรับตัวได้ดีแหละฮะในวันนี้นะครับเราจะเริ่มด้วยนัดแรกก็คือไปเยือนที่ไอวี่เลนนะเป็นทางมิลวอลนะครับนัดแรกของวันนี้นะฮะก็จะเป็นการไปเยือนที่ไอวี่เลนครับเป็นการเจอกันระหว่างเลสเตอร์กับมิลวอลนะฮะเรามาดูในส่วนของ Player Agent กันก่อนนะครับปัจจุบันเรายิงเข้ากรอบไป31ครั้งแล้วนะซึ่งเลสเตอร์เนี่ยต้องการแค่48ครั้งนะฮะแล้ววันนี้เนี่ย stat ตรงนี้จะมีการคูณ2ด้วยนะครับดังนั้นไม่ว่าเราจะยิง1ลูกเขาก็จะบวกให้เราอีกลูกนะฮะแล้วก็สรรสร้างประตูครับ 13/20 แล้วก็ stat อื่นๆก็ตามภาพเลยนะฮะมี volley ที่เรายังทำไม่ได้นะในส่วนของตารางคะแนนครับผ่านมา17นัดนะเลสเตอร์ชนะ15เสมอ1แพ้1ครับยิงไป36เสียเพียงแค่7ประตูเท่านั้นครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราจะไปรอลุ้นกันว่าเจ้าอาร์มจะได้ลงตำแหน่งไหนนะแต่คาดว่าน่าจะเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับจริงด้วยครับทุกคนนี่คือรายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงนะฮะที่จะไปเยือนทางมิวอนะผู้รักษาประตูเป็นเฮอร์มาเซนครับเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นฟาสกับโคดี้ทางขวาเป็นชูรี่ครับทางซ้ายเป็นดอยเออร์กองกลางตัวตั้งรับครับ2ตัวเป็นฮาร์เลวิงกับเอนดิดี้นะฮะกองกลางตัวตั้งรับ2ตัวครับเป็นฮาร์เลวิงกับเอนดิดี้นะทางขวาเป็นอาร์กุนยานันครับแล้วก็มาวิดิดี้นะตัวทำเกมเป็นดานนี่พลาสตัวทำเกมเป็นดานนี่พลาสครับส่วนหน้าเป้าเป็นเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดนะที่มี stat อยู่75แล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวจริงที่ stat พอๆกับเพื่อนร่วมทีมครับ มาแล้วนะเกมกำลังจะเริ่มที่สนามไอวี่เลนที่มิวอลเปิดบ้านนะฮะพูดปลุกใจเพื่อนเต็มที่นะฮะ stat วันนี้เราต้องทำ match rating ให้ได้ 7.5 ครับแล้วก็ attacking pass 3 ครั้งรวมไปถึง2 shot on target นะมาครับเกมจะเริ่มที่ทีมเยือนได้เคลียร์บอลเจ้าอาร์มครับเคลียร์บอลบอลอยู่ที่ NDD พยายามจะเล่นหน้าเป้านะครับเพราะว่าคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่เล่นเป็นตัวจบสกอร์นะดังนั้นเราจะพยายามเล่นเป็นตัวจบสกอร์ให้ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้ลงมาลงบอลก่อนโอ้แล้วขอบอลแบบนี้ได้ไหมไม่ได้โอ้แล้วจังหวะนี้เหมือนจะขอบอลแล้วหลุดแต่ว่าโอ้โหกองหลังของทางมิลวอลครับวิ่งค่อนข้างเร็วจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับแล้วผู้เล่นเลสเตอร์เสียบอลกลางสนามมิลวอลเตะเปิดขึ้นมาครับบอลอยู่แดนกลางตรงนี้ก็โหม่งมาได้เจ้าอาร์มล็อกขวาหนึ่งแล้วดันขวามีก็ส่งครับโหยังเล่นอยู่ตรงนี้แล้วโหเปิดต้องเปิดแล้วจังหวะนี้โดนโคสกัดออกมาครับบอลอยู่ที่ผู้เล่นมิลวอลครับขึ้นมาทางซ้ายชูรี่ครับโอ้โหสกัดได้ดีแล้วเจ้าอาร์มส่งมาจะพยายามวิ่งเป็นด้านหน้าแล้วแต่ว่าโอ้โหจ่ายบอลไม่ผ่านครับติดคูเปอร์ โอ้แล้วขึ้นมาจังหวะนี้มิววอหลุดเดี่ยวมาตรงนี้เข้ากลางซัดแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ โดนเสาหลังของประตูครับนิเบสออกเป็นทางเดนอร์ครับ เนี่ยซัดเข้าไปแล้ว บอล กระดอนเต็มเสาครับเป็นจังหวะได้ลุ้นของทางมิวอลครับ เดนอร์ครับ เดนอร์จ่ายแม็กนามาร่าแล้วจังหวะนี้ได้บอลเลสเตอร์และผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรกเลยครับยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะ โดยที่เจ้าอาร์มครับมีจังหวะยิง1จังหวะแต่ว่าบอลมาติดแขนนะไม่งั้นได้ซ้ำเป็นจังหวะ2นะฮะ match rating ในครึ่งแรกครับ 6.0 พัดไป 8 แล้วนะแต่ว่า target เนี่ยยังไม่ได้ยิงเลยฮะมาต่อกันที่เกมในครึ่งหลังครับที่มิววอได้เคลียร์บอล มิววอเคลียร์บอลไปแล้วถือว่าได้บุกค่อนข้างเยอะกว่านะสำหรับมิววอก็ตามภาษาเจ้าบ้านเลยครับเหมือนตอนนี้เจ้าอาร์มมายืนหน้าเป้าแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีจังหวะเท่าไหร่เพราะว่า เพื่อนร่วมทีมไม่ค่อย จ่ายให้นะฮะบอลตรงนี้ที่ชูรี่แต่ว่าโดนสกัดเอาไว้ได้โอ้ยังสกัดกันได้ดีแล้วลูกนี้มาที่ศุภชัย ใจเด็ด ศุภชัยเข้าขวาซัดตรงนี้ติดหลังครับเข้ามือผู้รักษาประตูแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับดูซบี้ฮอลนะลงมาแทนทางฮาร์ดี้วิงครับก็ประสานแดนกลางให้ได้เหนียวแน่นมากกว่าเดิมครับโอ้โหโดนซัดลูกนี้บอลแฉลบออกหลังเป็นเตะมุมของทางมิวอลครับมิวอลจะได้เตะ corner ลูกนี้เปิดเข้ามาโค้งๆ ติดหัวผู้เล่นของทางเลสเตอร์ครับแต่ว่ายังได้อยู่สุดท้ายบอลมาอยู่ที่เจ้าอามโอ้โหเจ้าอามต้องเบียดให้ได้แล้วโอ้โหเจ้าอาร์มเบียดได้ครับ ด้านหน้ามีผู้เล่นอยู่แต่ว่าความเร็วเจ้าอาร์มหมดแล้วซัดลูกดีเลยโอ้โหชนเสา ยังได้อยู่หรือเปล่า เจ้าอาร์ม รอบ2ไม่ได้ครับก็ทำให้เสียจังหวะไปแต่ว่าจังหวะนี้ต้องส่งแล้ว เจ้าอาร์มส่งให้ด้านหน้าดานนี่เพลส ตบเข้ากลางแล้วเจ้าอาร์มโอ้โห เป็นอีกครั้งที่เสียจังหวะนะฮะพยายามทำเกมอยู่ครับเจ้าอาร์มต้องลงมาช่วยบ้างนะฮะจังหวะนี้โอ้โหสกัดบอลได้ แล้ว เจ้าอาร์มด้านหน้าไม่มีใครเลยบอลมาอยู่แดนกลางของเลสเตอร์ครับ ส่งมาที่เจ้าอาร์ม เจ้าอาร์มหยอดมาด้านหน้าไม่มีใครแต่ว่าชูรี่มงได้ ทำชิ่ง 1-2 กันอยู่แล้วเจ้าอาร์มเห็นแล้วด้านในเปิดย้อนเข้ามาบอลอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมแล้วซัดลูกนี้ก็ติดเซฟครับเปลี่ยนตัวอีกคนครับฟาตายูจะลงมาแทนดานี่เพลสครับโอ้ก็เสริมแนวรุกเต็มที่ครับสำหรับเลสเตอร์แล้วเปิด corner ลูกนี้เจ้าอาร์มได้โขกลูกนี้ติดเซฟ แล้วเพื่อนร่วมทีม ยังอยู่ตรงนี้ซัดอีกทีก็ติดบล็อกครับ แล้วเลสเตอร์ทุ่มมาตรงนี้ จออาร์มส่งมาที่ฟาตาวู แล้วตรงนี้ด้านหน้าซัดโอ้โหติดเซฟครับอาการยืนนออกครับส่งทางจัสตินลงมาแทนนะโอ้ก็บุกเต็มที่เหมือนกันนะ แล้วเปิดลูกนี้เจ้าอาร์มได้โขกอีกทีก็เข้ามือครับทางขวาเจ้าอาร์มมีแต่โดนเสียบ โอ้ดังได้อยู่หรือเปล่าแล้วเจ้าอาร์มพักอกซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้ได้บอลตรงนี้ยังเล่นอยู่โอ้โหมาเล่นเป็นแดนกลางแบบนี้แปลกๆนะฮะ แต่ว่ายังได้ที่เจ้าอาร์มคืนมาหนึ่งครั้ง บอลยังอยู่ตรงนี้ที่เจ้าอาร์มโอ้พลิกไม่ได้ครับบุกขึ้นมาทางขวานะฮะ ฮันนี่แมนโอ้โหความเร็วกระชากหลบผู้เล่นเลสเตอร์ไปได้แล้วเปิดเข้าตรงกลางซัดลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับนาทีบาปจริงๆครับสำหรับฮันนี่แมนโอ้โหเลสเตอร์ครับ พลาดท่าในช่วงท้ายเกมนะ โดนกระชากหลุดแล้วคอสเข้ากลางมาชาร์จจ่อๆตรงนี้ก็ไม่เหลือแล้วฮะจะปราชัยหรือเปล่าครับเนี่ยฮันนี่แมน กระชากหลุดมาแล้วคอสเข้ามาตรงกลางด้านในครับชูรี่ไม่ได้ประกบ ติดขนาดนั้นนะแล้ว นี่ฮะซัดด้วยสายสวนตัวมาเส้นเข้าไป เป็น 1-0 ที่เจ้าบ้านขึ้นนำครับ นาทีที่ 92 ตรงนี้ก็ <laughs> เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าจบเกม เจ้าบ้านมิลวอลครับเปิดบ้านเอาชนะทางเลสเตอร์ไปได้ครับ 1-0 ก็วันนี้ฟอร์มของเจ้าอาร์มครับไม่ได้ถือว่าแย่นะแต่ว่า ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ครับก็ต้องพยายามกันต่อไปในนัดหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ match rating 7.3 นะมีโอกาสยิงตรงกรอบแค่ 2 ครั้งครับ Objective ไม่น่าจะได้สักหนึ่งนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับไปว่ากันต่อเกมหน้าหลังจากจบเกมไหมครับก็ Objective นะเสร็จไป 2 แต่ว่าน่าจะเป็น Shot on Target ครับที่ไม่สามารถทำได้นะแต่ว่าเราได้แต้มอัพมา 3 แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปอัพในส่วนของการจบสกอร์เพิ่มนะเราจะขอนำไปอัพในส่วน speed ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไม่สามารถกระชากหลุดกองหลังได้นะดังนั้นขออัพ speed ไป 2 นะจะเหลือ 1เหลือ 1 เราก็จะไปใช้ในการยิง long shot แล้วกันนะฮะเป็นการจบสกอร์ที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่แพ้นัดที่ 2 ของฤดูกาลไปนะสำหรับเลสเตอร์คะแนนตอนนี้ก็ยังห่างจากทางเซาท์แฮมป์ตันอยู่แต้มนะครับก็ถือว่ายังห่างไกลอยู่นัดต่อไปครับเราต้องไปเยือนที่ไอวี่เลนอีกแล้วน่าจะเป็นสนามอาถรรพ์ของเลสเตอร์ครับแต่ว่าคราวนี้จะไปเยือนทางเบอร์มิงแฮมที่มีอยู่ 12 แต้มเท่านั้นครับก็เนื่องจากเตะกลางสัปดาห์นะดังนั้นความฟิตของนักเตะก็ไม่เต็มร้อยครับนักเตะจะเป็นผู้เล่นชุดเก่านะครับแต่ว่ามีเปลี่ยนตำแหน่งฟาสออกนะฮะส่งเจมส์เวสกาลงมานะทางซ้ายเป็นจัสตินนะที่เป็นแบ็กซ้ายครับแล้วตัวทำเกมทางขวาเป็นอัลไบตันนะที่เหลือก็เป็นตำแหน่งเดิมรวมไปถึงเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดครับที่ลงเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะฮะ มาครับนัดที่ 2 แต่ยังเป็นสนามเดิมนะไอวิเลนนัดที่แล้วครับเราแพ้ให้ทางมิวอลไป0-1ครับนัดนี้หวังว่าจะเก็บ3แต้มได้ match rating นัดนี้ต้องการ 8.5 เลยนะโอ้โหแล้วอย่างอื่นก็ประมาณนี้ไปว่ากันในเกมครับที่เลสเตอร์มาเยือนชุดสีส้มนะโอ้แล้วแสงในเกมเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยนะ เลสเตอร์ยังได้บอลอยู่ แล้วเปิดตรงนี้มาที่ศุภชัยซัดลูกนี้โอ้ติดเซฟครับ เป็นจังหวะซัดแรกของเกมครับมาร์คออไบรตันอยู่ที่บอลเลยครับน่าจะเป็นคนเตะฟรีคิกลูกนี้นะ เป็น corner ครับ corner ของมาร์คออไบรตันค่อนข้างแม่นอยู่ดังนั้นเราขอบอลได้ปะ ไม่ได้แล้วตรงนี้มาร์คออไบรตัน โอ้จ่ายตรงกลางแล้วยิงเสาแรกโดนปัดมาอีกครั้งครับครั้งนี้เป็นเอ็นดีหรือเปล่า เนี่ยซัดแต่ว่าโอ้โหบอลชนเสาครับไม่ได้โดนปัดโอแกนโรเบิร์ตโอ้โดนจิ้มไปได้ครับชูรี่ เราส่งมาที่เจ้าอาร์ม เจ้าอาร์มเห็นเพื่อนวิ่งก็ส่งต่อฮะ แล้วตบเข้ากลางลูกนี้โอ้เพื่อนไม่ได้มองด้วยนะว่าเราวิ่งเข้ามาแล้ว ต้อง รอจังหวะวิ่งชัดเข้าหน้าแล้วเจ้าอาร์มเบรกไม่ได้เจ้าอาร์มล็อกมาหนึ่งเจ้าอาร์มซัดเองแต่ว่าบอลโดนจิ้มไหมครับก็ไปครับ เจ้าอาร์มส่งดีแต่ว่าจังหวะนี้ชูรี่ขึ้นมาเอง ด้านหน้าไม่มีใครตบเข้ากลางซัดลูกนี้ก็ติดอีกโอ้โหเลสเตอร์มายาวๆครับเหมือนตอนนี้เจ้าอาร์มได้มาอยู่ที่ลูกตั้งเตะหรือว่าเป็นลูก set piece ค่อนข้างเป็นหลักเลยฮะไม่แน่ใจว่าถูก drop ตำแหน่งลงมาเป็นตัวทำเกมหรือเปล่านะโอ้นัดนี้แสงมืดเหลือเกินไปว่ากันต่อในครึ่งหลังเลยครับมาครับเกมในครึ่งหลังเปลี่ยนฝั่งและแสงดีขึ้นเยอะนะฮะเจ้าอาร์มเคลียร์บอลมาเจ้าอาร์มเปิดไปทางขวาครับ โอ้แล้วเอาไบตันเสียลูกนี้ง่ายๆเลยฮะ ต้องรอจังหวะเพื่อนร่วมทีมสกัดเลยครับและเนี่ยฮะจังหวะแบบนี้ แต่ว่าความเร็วเรา ยังได้อยู่หรือเปล่าตัดให้ตรงกลางมาตรงนี้ฮะ หวังว่า เพื่อนเราจะโอเคอยู่หรือเปล่า สุดท้าย <laughs> ซันเดอร์สันได้บอลอุตส่าห์เลี้ยงขึ้นมาซะดี ติดจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ศุภชัยเข้าซ้ายครับศุภชัยเข้าซ้าย เลี้ยงอยู่สุดท้ายโดนจิ้มไปโอ้โหแล้วส้มหล่นโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันครับจังหวะส้มหล่นเฉยเลยเหมือนจะไม่มีอะไรฮะโอ้โหต้องยอมมาร์คกับไบต้าแล้วที่ไปจิ้มบอลมาหรือเปล่า เนี่ยเป็นจังหวะคืนหลังแล้ว โอ้เป็นเพื่อนร่วมทีมน่าจะเป็นเอ็นดีครับ ไปแย่งบอลมาได้แล้วศุภชัยครับ ขโมยลูกนี้แนวแผลนิ่มๆเลยฮะ โอ้กลับมายิงได้อีกครั้งครับสำหรับเจ้าอาร์มศุภชัยน่าจะเป็นประตูที่ 9 แล้วฮะ จริงๆด้วยครับเป็นประตูที่ 9 ครับ แล้วจังหวะนี้ฟาตาวูเหมือนจะได้ลงมาเล่นเป็นตัวทำเกมอีกแล้วนะ โอ้แล้วจิ้มบอลได้บอลอยู่ที่เจ้าอาร์ม เจ้าอาร์มส่งให้ก่อนตรงนี้ด้านหน้าจิ้มมาที่เจ้าอาร์ม เจ้าอาร์มเห็นแล้วเจ้าอาร์มเปิดตรงนี้มาแต่ว่าตรงกลางชาร์จไม่ได้ครับแล้วเบอร์มิงแฮมได้ขึ้นมาแดนกลางตรงนี้ โฮแกนโดนจิ้มไปครับด้านหน้ามีเราอยู่แต่ว่าบอลยังมาไม่ถึงครับ บอลตรงนี้อยู่ที่ เจ้าอาร์มส่งให้วาดวูฟ โอ้แล้ว ทำชิ่ง 1-2 มาตรงนี้แต่ว่า โดนสกัดไปได้นะหนาแน่นนะฮะแล้วทำชิ่งไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้โหขอบอลพลาด แล้วเป็นทางโรเบิร์ตได้ซัดเข้ามือเบอร์เซนโน ส่งมาตรงนี้ก็จ่ายต่อเลยครับเจ้าอาร์มส่งให้เพื่อนร่วมทีมแล้วเพื่อนร่วมทีมก็ถ่วงเวลานะฮะ จบเกมครับเรียบร้อยเป็นเลสเตอร์ครับ บุกมาเอาชนะทางเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปได้1-0นะจากลูกยิงของเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดครับ ก็ถือว่าต้องชมอินดี้นะที่เข้าไปแย่งบอลลูกนี้มาได้ครับ ถือเป็นชัยชนะที่รอคอยแล้วครับเจ้าอาร์มครับ match rating 9.1 ลงไป 92 นาทีมี 1 ประตูครับจากโอกาสยิงเข้ากรอบ 2 ครั้งนะ โอ้แล้วแน่นอนครับได้ Player of the Match ไปอีก 1 ครั้งนะ แล้วก็ Objective ครับเสร็จไปทั้ง 3 เลยนะ ตอนนี้เลเวลก็กำลังจะขึ้น 13 นะครับสำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่ EP 1 นะฮะ ลองนับรางวัล Player of the Match ให้หน่อยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าอาร์มเนี่ยได้ไปกี่แมตช์แล้วนะ แต่ว่า 80% นะที่ผมสังเกตคือเจ้าอาร์มได้เป็นหลักนะฮะ ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดเลยครับสำหรับตำแหน่งหน้าเป้าของทางเลสเตอร์นะ เข้าสู่นัดที่ 20 ของเวที EFL Championship ครับ ก็ต้องเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ Ipswich Town นะฮะ ซึ่งมีอยู่ 21 แต้มนัดนี้ความฟิตก็เต็มร้อยครับผู้รักษาประตูเป็นเฮอร์มาเซนครับเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นโคดี้กับทางฟาสทางซ้ายเป็นจัสตินนะที่ฟอร์มค่อนข้างดีครับลงมาแทนดอยเออร์บ่อยๆ ทางขวาก็เป็นชูรี่เซนเตอร์แบ็กตัวตัดเกม2ตัวเป็นฮาริวิงกับเอนดิดี้เช่นเคยนะทางขวาเป็นนักกันยูนุนครับทางซ้ายเป็นมาวิดิดี้ดานนี่เพลสเป็นตัวทำเกมแล้วก็หน้าเป้าครับเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดจะลงเตะในเวลาเที่ยงครึ่งนะก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างร้อนเลยนะถ้าเป็นการเตะในประเทศไทยครับ มาครับนัดที่ 3 ของวันวันนี้ครับที่ King Power Stadium ครับเลสเตอร์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Ipswich Town นะซึ่งในเวที EFL Championship ของจริงเนี่ย Ipswich เนี่ยก็ค่อนข้างเบียดคะแนนกับเลสเตอร์อยู่นะฮะเกมกำลังจะเริ่มที่เลสเตอร์ได้เขี่ยบอลครับ เจ้าอาร์มครับเขี่ยบอลเรียบร้อย บอลมาอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมนะฮะวิ่งบอลตั้งเตะของอิปสวิชทาวน์ครับ เปิดยาวขึ้นมาบอลมาอยู่ตรงนี้เจ้าอาร์มโดนเข้าอีกแล้วโอ้เจ้าอาร์มขึ้นบวกแบบนี้ จะเจ็บอีกหรือเปล่าเนี่ยหายไปเป็นเดือนครับโอ้โหเราไม่ได้ลุกด้วย สุดท้ายผู้ตัดสินต้องเป่าให้ใบเหลืองเองเหรอทาวิสเลวิสทาวิสครับโดนใบเหลืองไปตั้งแต่นาทีที่7แล้วเจ้าอาร์มจะไหวหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับโอ้โห เข้าหนักจริงๆครับน่าจะเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาเลยครับโอ้หวังว่าจะไม่ให้เป็นอะไรมากนะเพราะว่าหลังจากครั้งที่แล้วที่หายไปเดือนนึงก็ต้องใช้เวลานะกว่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงเนี่ยตูเซเบ้ครับโอ้ตูเซเบ้เปิดติดลูกนี้ ยังได้อยู่ที่อาการยูนน ชูรี เล่นตรงนี้กับยูนนก็ไม่ถึงครับโหดีส่งมาตรงนี้ที่ ศุภชัย แล้วฮาร์เลวิงเห็นช่องอยู่เจ้าอาร์มกระชากมาแล้ว จะเปิดแต่โดนจิ้มออกไปครับก็ตั้งเตะลูกนี้เปิดมาไม่ถึงหัวเจ้าอาร์มครับโขกทิ้งลูกนี้ยังได้อยู่ที่เจ้าอาร์มเจ้าอาร์มเลี้ยงมาเองครับ เจ้าอาร์มหลบมา1หลบมา2แล้ว เห็นตรงกลางก็เปิดติดขาของทางผู้เล่นอิปสวิชทาวน์ครับ โอ้แล้วเหมือน <laughs> พายุหิมะกำลังพัดเข้าสู่สนาม King Power นะเตะมุมอีกครั้งของทางเลสเตอร์เปิดเข้ามาแล้วบอลไม่ถึงเจ้าอาร์ม โดนโขกทิ้งออกข้างไปครับบอลตอกส้นตรงนี้ยังได้อยู่ที่เจ้าอาร์ม เจ้าอาร์มตบกลับเข้าในครับ แล้วจ่ายลูกนี้ซัดโอ้บอลไม่เข้ากรอบเนี่ยเป็นจังหวะซัดลูกนี้ของวิงหรือเปล่า แต่บอลไปเข้าหน้าต่างครับแล้วบอลตรงนี้ขอบอลแล้วฮะที่เจ้าอาร์ม เจ้าอาร์มเอาบอลลงเอาบอลลงล็อกมาหนึ่ง เจ้าอาร์มพยายามเล่นอยู่ตรงนี้ก็ส่งให้เพื่อนยิงแล้วเรียบร้อยไป ได้เป็นแอสซิสต์ครับสำหรับเจ้าอาร์มเป็นแดนนี่แพลสแล้วครับ โอ้ทำเกมกันอยู่ตรงนี้ถึงตัวเองจะไม่มีแรงจะยิงนะเนี่ยฮะจังหวะดึงของเจ้าอาร์มดึงมา2แล้วส่งให้ตรงกลางซัดเต็มๆเลยฮะโอ้ผู้เล่นเบอร์22ส่งถึง26ตรงนี้ฮะแล้วยิงแบบไม่จับก็ขึ้นนำ 1-0 เลยครับ แล้วจ่ายมาที่เจ้าอาร์มทำชิงกันอยู่ ทำชิง 1-2 บอลกลับมาที่เจ้าอาร์ม เจ้าอาร์มเห็นหน้าแล้วเจ้าอาร์มเปิดไปตรงนี้ซัดลูกนี้โอ้ติดเซฟ โอ้ เปิดให้วิงครับแต่ว่ายังติดเซฟรักษาประตูเกือบเป็นแอสซิสต์ที่2นะแล้วยูนุนเปิดมาลูกนี้ศุภชัยโขกแต่เข้ามือครับ จบเกมครึ่งแรกครับที่เลสเตอร์นำอยู่ 1-0 นะ บวกกับอาการบาดเจ็บของเจ้าอาร์มครับต้องมารอลุ้นว่าครึ่งหลังจะมีโอกาสจะกลับมาหายหรือเปล่าครับ ไม่งั้นได้พักยาวแน่นะ โอ้เกมในครึ่งหลังมาเจ้าอาร์มก็ยังจับบริเวณต้นขาอยู่เหมือนเดิมนะ พยายามเล่นให้ได้มากที่สุดนะ จ่ายตัดเข้าข้างในที่เจ้าอาร์มเปิดข้ามฝั่งมาเลยฮะ แล้วบอลถึงที่จัสติน มาวิดีดี้ทำชิ่ง 1-2 กันอยู่แล้วโอ้โหเจ้าอาร์มหลุดมา เจ้าอาร์มหลุดมาแต่ด้านในไม่มีใครใส่ก้อยเบาๆไปโอ้โห วิ่งส่งมาตรงนี้ที่เจ้าอาร์มเจ้าอาร์มพลิกได้ เจ้าอาร์มล็อกมาหนึ่งเจ้าอาร์มส่งคืนครับ เจ้าอาร์มพยายามจะล็อกแล้วโอ้หน้าคว่ำเลยฮะแล้วมีการเปลี่ยนตัวเอาดูซบี้ฮอครับ ลงมาแทนอากันยูนนท์แต่ผู้จัดการทีมยังไม่เปลี่ยนเจ้าอาร์มออกนะคงคิดว่าเป็นจังหวะเจ็บที่ไม่เยอะครับ แล้วเปิดลูกนี้มา โดนโขกสกัดครับ โดนจิ้มไปแต่ว่า เขาก็เสียบอลเหมือนกันโอ้เจ้าอาร์มหลุดมา เจ้าอาร์มหลุดมาโอ้โหล็อกขวาหน่อยๆล็อกขวาหน่อยๆแล้วเปิดย้อนเข้าแต่ว่าบอลออกหลังครับแล้วเรียบร้อยครับมีการเปลี่ยนตัวเอาดาก้าครับลงมาแทนเจ้าอาร์มศุภชัย ใจเด็ดนะที่มีอาการบาดเจ็บมันเรตติ้ง 9.1 ครับ1 assist 1 shot on target ครับโอ้ไม่ไหวจริงๆต้องเปลี่ยนตัวออกครับแล้ว10นาทีที่เหลือครับเรามารอดูเพื่อนร่วมทีมกันดีกว่าเปิดมาลูกนี้โขกแล้ว เราออกปั๊บเป็นประตูทันทีครับออกเป็นทางดาก้าที่เพิ่งลงมาครับเปิดเตะมุมลูกนี้มาโอกาสแรกของดาก้าครับเนี่ยแดนนี่พลัสเปิดเข้ามาแล้วดาก้าโขกเกือบ นอกกรอบเขตโทษเลยนะบอลยอยเข้าผู้รักษาประตูไปฮะก็เป็นประตูสุดสวยอีกหนึ่งประตูนะเข้ามุมสามเหลี่ยมแล้วฮะ ดาก้าครับตัวแทนของทางเจ้าอาร์มศุภชัย ใจเด็ดครับ2-0ที่เลสเตอร์ขึ้นนำนะแล้วแบรนดอนเวลเลียมครับ ส่งมาที่ตูเซเบ้ก็เล่นกันอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้แล้วโอ้โห โอ้ดาก้าครับ ไปขึ้นมาจากไหนจิ้มบอลได้แล้ว speed มาลูกนี้สัดด้วยซ้ายโอ้โห2ประตูของดาก้าแล้วเป็น 3-0 เลยฮะเลสเตอร์เป็นจังหวะพลาดของเซนเตอร์แบ็กเด็กเก่าเด็กผีนะฮะ เนี่ยโดนจิ้มมาแล้วดาก้าครับ speed ไม่รู้ไปเร็วมาจากไหนนะ โอ้ จับตัวยากจริงครับหลุดมาแบบนี้ 3-0 ครับเลสเตอร์ขึ้นนำทดเวลา 3 นาทีที่ King Power ครับตรงนี้มอสซี่คอบอลอยู่กับเรนนอนเวลเลียมครับเบอร์เกสเลี้ยงขึ้นมาเองแล้วส่งให้วิลเลียมโอ้แล้วเลี้ยงมาแล้วจะเปิดหรือเปล่าก็ย้อนกลับหลังมาที่เบอร์เกสครับแล้วผู้ตัดสินครับเป่าจบเกม เป็นเลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะทางอิปสวิชทาวน์ไปได้3-0ครับหรือว่าดักก้าเป็น super sub อีกทีนะโอ้ลงมาแทนเจ้าอาร์มแล้วยิงไปถึง2ประตูถ้ามีอาการบาดเจ็บที่ต้องใช้ระยะเวลายาวเนี่ยน่าจะต้องเบียดกับดาก้าอีกครั้งเลยครับเราหลังจากจบแมตช์ครับ Objective ครับเราเสร็จไป2นะแล้วก็ไม่เสร็จ1ได้เป็น Skill Point มาอีก3ครับเดี๋ยวเราจะไปอัพในส่วนของการจบสกอร์นะในส่วนการจบสกอร์เนี่ยเราจะเพิ่มค่า volley นะฮะแล้วก็ค่า Finishing สุดท้ายจะเป็นลูกโหม่งอัพเสร็จเรียบร้อยต้องมาลุ้นอาการบาดเจ็บแล้วโอ้โหครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วเราใช้เวลา29วันนะถึงจะสามารถกลับมาลงเล่นได้ครับแต่ครั้งนี้ครับเจ้าอาร์ม match fit อีก83วันเกือบ3เดือนฮะโดนพักไปแล้วตอนนี้ EFL Championship ครับผ่านมา20นัดเหมือนจะเตะกันทั้งหมด40กว่านัดหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือไม่ก็36นะฮะก็ถือว่า3เดือนตีว่าหายไปประมาณ12แมตช์โอ้ก็ยังได้กลับมาในช่วงปลายฤดูกาลเลยครับโอ้ครั้งนี้เจ็บถือว่าเจ็บยาวที่สุดเลยฮะหวังว่าจะกลับมายึดตัวจริงได้นะแล้วก็ต้องมาลุ้นว่าจะกลับมาฟิตได้ขนาดไหนแล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยจะโดดเด่นเหมือนช่วงเวลาก่อนที่จะเจ็บหรือเปล่านะฮะก็หวังว่าทุกคนมาร่วมเป็นกำลังใจให้เจ้าอาร์มศุภชัยด้วยนะฮะในซีรีส์นี้นะมาเจอกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมหวังว่าจะสนุกนะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือว่าติเตียนกันได้นะและที่สำคัญครับตอนนี้ช่องเราเปิด Super Thanks ได้แล้วนะครับสามารถสนับสนุนกันได้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ